เจริญพรคุณโยมวันนี้ จะมาภาพพระสิทธิพรพานทอง
เอา
ให้นำเด็กมา พรวนต้นไม้ต้นไม้ได้ฝนใหม่ก็ให้เด็กมาพรวนดินให้ เออมีแต่คนขยันทั้งนั้นเลยนี่เห็นไหม เด็กเด็กเด็กอนุบาลสาม
อนุบาลสร้างกี่ท่า
เออเนี่ย ขยันขยัน เด็กชุดเดิมเด็กผู้มีพ่อแม่เด็กยากไร้พ่อแม่ตายจาก พ่อแม่อยู่ไหนก็ไม่รู้หาไม่เจอ
พี่นอกค่ะ
เนี่ยเนี่ยคนนี้เนี่ยคนนี้ก็พ่อแม่อยู่ไหนก็ไม่รู้นี่ใครเจอพ่อแม่ได้ดูอยู่ก็ส่งเงินส่งตังมาให้ลูกหลานไปโรงเรียนหน่อยเด้อ นี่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 คนหนึ่งนี่ เนี่ยคนนี้ก็พ่อแม่ไม่อยู่ พ่อแม่ก็ไปไหนก็ไม่รู้ อยู่กับยาย ชีวิตก็อนาถา อยู่แบบไม่ค่อยมีอยู่ไม่กินเท่าไหร่
มาเอาข้าว
ใครมีตังก็ร่วมบริจาคทำบุญกับเด็กหน่อยเด้อเด็กเด็กเด็กพวกนี้นี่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 
ถึงแม้เขาบริจาคให้หลวงตาครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เด็กพวกนี้ก็บริจาคมาทางเฟซทางทางไอ้เฟซบุ๊กหลวงตาก็ได้นะเนี่ยเด็กดีทั้งนั้น อนาคตข้างหน้าเป็นยังไงยังไม่รู้ อาศัยมาใส่ข้าววัด กินกันเนี่ยนี่คือเด็กวัด ผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายคนหนึ่งนี่นี่ผู้ชาย อันนี้น้องน้องน้องชายอันนี้พี่สาว
พี่สาวสองคนเลย
เออพี่สาวสองคนเลย
พี่สาวสองคนเลยไหนครูบา
นี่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 คนหนึ่งนี่ นี่คนนี้คนหนึ่งนี่ นี่คนน่ารักทั้งนั้นเลยนี่ขยัน ทำมาหากินได้นี่เห็นไหมมา
มาหาพี่โมแล้ว
ช่วยพระทำงานช่วยหลวงตาทำงานเพราะได้ตังไปซื้อหนม ฮะเออเท่อีกเห็นไหม อ่าเด็กขยันทั้งนั้นเลยนี่มีเด็กขยันนั่นเนี่ยมาพรวนดินนี่ พรวนดินต้นไม้ เออพรวนต้นไม้ เด็ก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 น่ารักทั้งนั้นเลยขยันทั้งนั้นเลยนี่
ตาพอยัง
นี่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 
นู้นหันไปนู้นด้วย
ไหนตัวไหนลูก
นู้นหันไปหาอีปลาด้วย
อ๋อเอาใกล้ๆพอแล้วนี่มาเอาต้นนี้เนี่ยมามาเอาต้นประดู่ต้นนี้นี่ ไปต้นเนี่ยเนี่ยต้นพยุงนี่ ต้นพยุงต้นนี้นี่ เอาพ่นออกห่างๆเลยลูก ขุดขุดหลุมใหญ่ๆห่างๆเออต้นนั้นด้วยนี่มิ้นนั่น เออเอาเอาเอา
ต้นนี้พอยังหลวงตา
ต้นนั้นเอาอีกลูกเอาอีก เว้นหลุมกว้างไว้เอาขุดถมน้ำไปเลยเขี่ยหลุมหลุมเนี่ยเขี่ยเข้าไป ลงไปเขี่ยเลย เขี่ยเขี่ย เขี่ยดีๆ ขุดค่อยๆเลยขุดค่อยๆเขี่ยลงมาขุดใกล้ๆหลุมตรงมีน้ำก่อน เออเขี่ยตรงมีน้ำก่อนนี่ เขี่ยดินลงมาเออเขี่ยดินลงมา จะไปปั้นขึ้นดิเอาเขี่ยถมลงมาดินเป็นดินเหนียวเลยนี่ เขี่ยค่อยเขี่ยวนๆมาวนสับวนๆกลมๆมาเรื่อยๆกลมให้กว้างๆไปเรื่อยๆเออ กว้างๆให้โคนมันกว้างๆสูงๆขึ้นไป ไหนแม็กไหน เอออีกหน่อยนึงเขี่ยนั่นเข้าไปหน่อยเขี่ยไอ้ไอ้ เปลือกไม้น่ะเปลือกขี้เลื่อยอ่ะ มันเป็นปุ๋ย เออ เอา เอาเร็วเร็วเร็วเลยอีกคนละหลุมนี่พอแล้ว จะจบคลิปวิดีโอแล้วอีกคนละหลุมเอาสับเร็วๆที่ลูกเอามาจับโทษมานี่มาจับโทรศัพท์ให้หลวงตาเร็วหลวงตาจะสับให้ดู จับ นี่ จับมันบังกล้องอย่าบังกล้องเอาดูเลยดู เดี๋ยวหลวงตาทำให้ดู เห็นไหม ทำงี้นี่ทำกลมเงี้ย เห็นไหม
เห็น
แล้วดูไปเลยเขียนอะไรไม่ต้องเขียนแล้วพอแล้วไม่ต้องไม่ต้องไปขยายภาพพอแล้ว ถอยเอามันไม่เป็นคนเดียว ถอยขึ้นถอยลงอยู่มันไล่ตาคนดูคนดูเขางง เออ ถ่ายถ่ายพระด้วยไม่ต้องไม่ต้องถ่ายต้นไม้ถ่ายให้มัน ให้เห็นหลายๆคน โอ้ยนี่ดินเหนียวเลยนี่
<laughs>
ดินเหนียว ให้ต้นไหนอีก
อืมหลายต้นเลยหลวงตา
ต้นไหนอีก เอามาที่ต้นนี้ต้นนี้นี่ มาทางนี้มาทางนี้
ไหนต้นไหน
เออเนี่ยต้นนี้ ดูกล้องดูกล้องอย่าไปดูอะไรต้นนี้ดูกล้องมาด้วยไม่ใช่ให้ตามาดูตรงนี้ทำไมมันถ่ายไม่เป็นแน่นอน ดูกล้องอยู่เลยไม่ต้องไปซูม
ถ่ายเป็น อุ้ยแป๊บหนึ่งหลวงตา
โอ้ตาย
ไม่ได้ซูมหรอกมันจะขยายลง
ไม่ต้องขยายแล้วจะพูดใส่กล้องเสียงเข้ากล้องเนี่ย เป็นไหมเนี่ย
เออ
มือกล้องเป็นไหมเนี่ย
ไม่เป็น
โอ้มือกล้องหันใหม่แล้วมือกล้อง ถ่ายกล้องมือกล้องต้องดูกล้องอย่างเดียวอย่าไปดูทางอื่น มั่วนู่นเขาหัวเราะเขาถ่ายไปเลยมันหัวเราะอะไร
หัวเราะที่เสียถูกตาตัวเอง
เออนู่นไปถ่ายนู่นหน่อยนู่นเธอเสียบถูกตาน่ะ ถ่ายให้มันเห็นตัวคนหมดเลยจะไปเห็นเขาทำต้นไม้ทำไมเอาตาไปดูนู่นแล้ว ตาไปดูหลุมเฉยเลย
หนัง
หลวงตา
ก็ดูทั้งคนนั่นแหละ
ตาดูกล้องอย่างเดียวไหนไปดูอะไรถ้าไม่ดูถ่ายนี่
<laughs>
เต้นไปจะพุทธพุทธ
หลวงตา
มีสายเข้าลงตา
พอดีไหมนี่
สายใครเข้า
หลวงตา
ไหน
พอดี
เนี่ยสายเข้า
แค่นี้แหละ
เอามาดิ สายเข้าไหนจะเพิ่งไปดับกล้อง
นี่สายเข้า สายที่ไม่ได้รับออยอ้อน
โอ้ย มันดับไปแล้วโทรศัพท์นะ
หนักจังวะ
เออ
ทำต่อดีกว่าจ้ะ
เอา สายเข้าไม่รับ นี่นี่นี่ดูนี่เขาถ่ายเขาดูมาดูหลวงตาถ่ายนี่ก็ต้องดูอย่างนี้นี่ กล้องก็ต้องไปตามตาก็ต้องไปตามกล้องอย่างนี้
ถ่ายเองตา
นี่ เนี่ยเห็นไหม
กูทำเป็นแค่
เห็นไหมแก๊กหล่อเลยแม็กแก๊กหล่อเลย ได้กี่ต้นนะลูก
หลายต้นอยู่จ้า นู่น
ไม่ใช่ไม่ใช่แม็กแม็กได้กี่ต้นนู่นต้นหนึ่งไปเอานู่น นู่นเห็นไหมต้นนั่นน่ะ
ได้ห้า
นู่นข้างหน้าเดินไปอีก
ห้า
อย่าเถียงกันทำงานทำงาน นี่ต้นหนึ่งมิ้น นู่นนู่น ไหน เออนี่ใกล้พอแล้ว เนี่ยต้นหนึ่งเอาต้นนี้ดิมิ้นเนี่ย เห็นไหม เนี่ยต้นอะไรนี่ นี่นี่ต้นนี้ก็ได้ต้นอะไรนี่ นี่พวนดิพวนรอบๆหน่อย พวนใหญ่ๆ ห่างๆห่างๆสับสับลูกๆแล้วก็กลับเอามือเอามือกลับเสียมให้มันแป๊บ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  เห็นไหมนี่หลวงตาทำให้ดูมามาถือกล้อง ถือกล้องแล้วดูถ่ายให้มันถ่ายให้เห็นหลวงตาด้วย เขาเรียกดูจะเป็นมือกล้องใหม่ดิ ถ่ายให้มันเห็นทั้งพระเห็นทั้งต้นไม้เห็นทั้งข้าวสับ เออไม่ใช่ไปถ่ายต่อ เห็นไหมดูกล้องดูกล้องดูให้เห็นพระด้วย
เห็น
เห็นเห็นพระเห็นอะไรไม่เห็นก็ถอยออกไป ตานี่ดูแต่ดูโทรศัพท์อย่างเดียวอย่าไปดู ดูในโทรศัพท์มันก็เจอแล้วเขาทำอะไรอ่ะ เออ มาตรงนี้มาตรงนี้ตามนี่ตามพระมาเนี่ยเวลาเขาเดินก็ตามเขากล้องตามตาม ตามคนเดินมา ตามคนแสดงมา เออ โอ้ยาก
เกือบได้ต้นนี้ เป็นต้นไหนโอ้นี่ไง โอ้
เอาแล้วให้เสร็จเท่านี้ก็พอแล้ว
หลวงตาดูสิมันมาอยู่ตรงนี้
พรุ่งนี้ อะไร
เนี่ย มันจะปวดยังไง
ไหนเอาพูดต้นใหม่ อันนี้งามด้วย จะไปเขี่ยอะไรจะไปเขี่ยเด้อ ไม่ไม่ต้องขยายแล้วเอาพอดี เฮ้ย หมดยัง
หมดแล้ว
นี่นี่ไม่ตามมา กล้องตามมา กล้องดูอย่างเดียวอยู่ดูกล้องอย่างเดียว มีพวนยังไม่ไม่พวนล่ะ ต้นนี้หลายปีแล้วนี่ รถเหยียบมันตาย
พอได้ยังหลวงตา
ไหน
นั่น นี่นี่
ไอ้มินดูกล้องเดี๋ยวกล้องไปด้วยตาไปตามกล้อง กล้องเราไปตามตา ไปขยายอะไรไม่ต้องขยายไหนหันมานี่ก็ต้องมานี่ดิล่ะเออ โอ้ยกล้องไปตามตา จะถ่ายคนไหนก็ดูดูกล้องอย่างเดียวอย่าเอาตาไปก่อนกล้อง เออนั่นเขาเรียกว่านักถ่ายมืออาชีพ เออเนมมองมาก็ต้อง ต้องมองในกล้องอย่าไปมองนอกกล้องตา คือตาเรานี่ ตาเราต้องมองที่กล้องอย่างเดียว ถ้าเราไปมองที่อื่นกล้องมันก็ไม่ไปตาม มือกล้องหันใหม่
พอยังหลวงตา
งึดสมองไง
หลวงตา
ฮะ
พอยัง
ไหนลูก เออพอแล้ว พอแล้วเอา เอามองมองมองนี่มองกล้องเอากล้องตามมาเลยอย่าเอาตาออกจากกล้อง มันเป็นไร
แบตเหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์
เออเป็นไรเป็นไรมันมีไฟอยู่
หลวงตา
เห็นมืดมืดไปเลย
อันนี้แหละ
เอาเอาลูกเอาเลย เดี๋ยวยกไม้ออก โอ้ยมันแข็ง มันโคตรแข็งเลย เอาน้องไก่ไปเลยน้องไก่
ไม่กัด
ฮะยังไง อ่ะออกจบคลิปหันไปทางนู้นหันไปทางนู้น หันไปหาแม็กหาแม็กไปดูไอ้แม็กดิแม็กทำดิ เอาเอาตาไม่ไปตามกล้องอ่ะ ไปใกล้ทำไมขนาดนั้น อุ้ยถ่ายรูปเนาะ มึงดูใกล้ๆมึงดึงซูมเข้ามาก็ได้ ไม่ต้องเป็นต้องเดินใกล้ๆแวบดึงแวบเข้ามาเนี่ยเราอยู่ไกลเราก็ดึงแวบเข้ามานี่เดินไปทำไมวะเนี่ย โอ้ยตากล้องขี้กระลุยเอ้ย
พอยัง
เออพอแล้วเท่แล้วลูกมานี่